ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจคำกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้าตาเนาะค่ะน้าตานี่เพิ่นกับฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดเจคำสามตัวเต็งกะอยู่บริเวณหน้าบ้านของเพิ่นนะเนาะค่ะ เพิ่นก็นั่งทาอยู่น้ำกันนี่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้าตาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนาตาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าตาเนาะค่ะ น้าตานี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม ถ้าได้ฝันนี่ก็ว่าแม่นบ่พลาดค่ะท่านผู้ชม ทางทีมงานก็ได้ยินข่าวมาว่าน้าตานี่ฝันก็เลยได้เดินทางมาติดตาม แนวทางความฝันของน้าตาฮอดบ้านฮอดช่องเนาะค่ะ ค่ะน้าตาฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะพี่น้องก็ฝันเนาะค่ะฝันว่าน้องเพิ่นอยู่ฉะเชิงเทราเนาะค่ะเพิ่นขึ้นมาเล่นบ้าน ขึ้นมาเล่นเนี่ยค่ะเพิ่นมายามแม่ใหญ่เพิ่นนี่ล่ะในความฝันน่ะ
ค่ะ
ก็มายามเนาะ บาดนี้ก็ถามข่าวกันบาดนี้ คุยกันไปมาอ้าวผัดเห็นเพิ่นอุ้มเด็กน้อยบาดนี้ อุ้มเด็กน้อยผู้ชายตัวจ้ำม่ำเป็นตาซังคือหยังนี่ตัวบักใหญ่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถามเพิ่นเนาะ ก็เลยถามว่า อันเอ้า ลูกไผละสนก็เลยวาจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อันก็ลูกสนนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะอ้าว อันไปได้ลูกตอนใดเนาะบาดนี้ ก็เลยว่าไปได้ลูกตอนใดมารอบก่อนคือจังบ่เห็นท้องก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
อ้าวก็ลูกสนได้ล่ะนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
กำลังหัดคลานเพิ่นว่าเนาะ ก็แปลกใจอยู่เด้เอ้าโอ้เนาะจักท้องตอนใดมารอบนี้ได้ลูกเสย ได้ลูกเสยเนาะก็เลยว่า ก็อันซ้อนนำเพิ่นได้ก็ไป อันงมยุ่มซ่าๆนำเพิ่นอันซ้อนแก้มใหญ่ลูกเพิ่นนี่เนาะ
ระบายน้ำเพิ่นบ่
แม่นอันซ้อนลูกเพิ่นยังว่าก็เลยไปจับอันเจ้าของนั่นปวดแอวในความฝันก็เลยบ่อุ้มก็เลยไปแบบว่าไปค้ำไปจับนำเพิ่นอันซ้อน
ค่ะ
ค่ะ
อันซ้อนนำเพิ่นนะคะพี่น้อง ก็แปลกใจอย่างคักเลยเนาะโอ้ยได้ลูกเนาะบ่เห็นท้องแต่ว่าได้ลูก
บ่เห็นกันโดนบ่
นะคะ แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายก็
โอ้
ผู้ชายค่ะเป็นเด็กน้อยผู้ชาย
อ๋อ
เป็นเด็กน้อยผู้ชายจ้ำม่ำใหญ่
ค่ะ
เนาะค่ะ กับ
กำลังหัดคลานเนาะค่ะ
แม่น ฝันบ่ยาวค่ะ
ค่ะ
ฝันส่ำนี้
บัดนี้ในความฝันน้าตานั่น ไปเห็นเพิ่นอยู่ไสคะ
อัน รู้สึกว่าเพิ่นสิมาเล่นบ้านเพิ่นนี่ล่ะอยู่เรือนเพิ่นนะ
อ๋อ ค่ะ
ได้ไปเฮือนเพิ่นบ่
แม่นเรือนคือจั่งเรือนหลังตัวเพิ่นอยู่สวนยางนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นมาเล่นนำยายนำหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยในความฝันก็เจ้าของก็ผ่านไปไร่จั่งซี้นะก็เลยแวะไปเล่นนำเพิ่น
ค่ะ
ค่ะก็อยู่นำกันหลายคนอยู่เนาะ
ก็ไปกับจำว่าไปจุ่มหุงกัน
แม่น
ส้มร้านหน่อยจังซี่บ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ก็แปลกเดะเนาะค่ะน้าตาเนาะ บ่เห็นว่าเพิ่นท้อง แต่ว่าเพิ่นมีลูก มีลูกชายลูกกำลังคลานซ้ำนะค่ะ
แม่น
ค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะน้าตา ถ้าให้น้าตาแปลตัวเลขนี่ หรือน้าตามักตัวเลขตัวใดนี่ เว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังเบิ่งค่ะ
ค่ะ น้าตาก็มักตัวเลขก็สิ ไอ้แม่ลูกเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขแม่ลูกสำหรับน้าตานั่นก็คือตอนนั้นน้าตาเคยฝันแบบแม่กับลูกเพิ่นไปนำกันจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
น้าตาก็ให้เขาเจ้าผู้เพิ่นรู้ตัวเลขแปลให้
ค่ะ
เพิ่นก็แปลให้19เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าโอ้แม่นี่ต้องเป็นเลขสูง
19 ค่ะ
บัดนี้ลูกน้อยนี่ก็น่าจะเป็น1เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกน้อยน้าตาก็เลย มัก19ค่ะ
19
19นะคะ
แล้วก็จำได้แม่นบ่เคยออกจังซี่ฝันเห็นแม่ลูก
อัน เคยฝันหลายปีแล้วค่ะประมาณ 2-3 ปีมาแล้วล่ะ
ค่ะ
ฝันว่า อันแม่ลูกเพิ่นย่างเฮียงกันจั่งซี้นะ
ค่ะ
ย่างแบบไปซื้อของนำกันจั่งซี้นะ ก็เลยให้ผู้เพิ่นถนัดทางตัวเลขแปลให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็แปลให้ว่าซื้อเอาโลด19เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็มื้ออันนั้น ก็ไปซื้อสลากเนาะค่ะซื้อสลากไว้ใบหนึ่งแล้วนั่นล่ะ
ค่ะ
ยามมื้อแลงมาค่ะผลออกมา19อีหลีค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แม่น ก็เลยว่า
2 ปีที่แล้วเนาะ
แม่นค่ะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนี่ล่ะ
ก็หวนกลับมาอีกเนาะ รอบนี้ฝันเห็นแม่ลูกอีก
แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นคนใกล้ชิดติดกันเนาะ
แม่น
บัดนี้ น้าตาแปล19นี่ คือเลขตามฝันที่เคยฝันเนาะค่ะ ฝัน
แม่น
อายุของ ผู้น้าตาฝันเห็นนี่จักปีคะ
เพิ่นว่าเพิ่นอายุ32ปีนี่ล่ะค่ะ
32 เนาะค่ะ
แม่นประมาณ32ปี
อายุน้าตาเด้คะ
อายุน้าตาก็37
37 ปี
37
ตัวเลขที่น้าตามักนี่มีแค่91บ่คะ หรือมีตัวใดอีกบ่
ค่ะมี19แล้วก็ อาจจะลงแน่เนาะค่ะก็เป็น90ลดหลั่นลงมาจักแต้มหนึ่งนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขที่น้าตามักเนาะค่ะ ก็คือ19กับ90
ค่ะ
อายุของผู้ที่น้าตาฝันเห็นนี่ก็32ปี อายุน้าตาก็37ปีเนาะค่ะ
กันลง90บ่นะจ๊ะ
แม่นค่ะ รอบก่อนก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่เดะแต่ว่าหั้นฝันก่อนมื้อเลขออกมื้อหนึ่งอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝันว่าน้องสนนี่ล่ะตายเพิ่น
ค่ะ
อืม
ตายเนาะก็ว่าสิซื้ออายุเพิ่นแล้วว่าสิเอาเลข0ใส่ผัดลืมบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เสียดายค่ะ
โชคมันน่ะมีเนาะ
แม่นพอเลขออกแล้วทักไปถามเพิ่นบาดนี้ อายุจักปีนะ32โอ้ยเสียดายเด้ว่าฝันว่าเพิ่นตายเนาะ
ค่ะ
ตาก็เลยว่าจะเอาตายก็เป็นศูนย์ก็เลยว่าสิเอาสิซื้อ320นี่ล่ะในความคิดนะคะแต่ว่าก็น้าตาก็ลืมไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะน้าตา
ก็เลยบ่ได้
ฝันเห็นเพิ่นอีกงวดนี้เพิ่นก็สิมาให้โชคอีกคือเก่าล่ะค่ะน้าตา
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของน้าตานี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะฝันสั้นๆค่ะ
มี ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้าตาเนาะค่ะน้าตานี่เพิ่นฝันเห็นญาติเพิ่นมาเยี่ยมเนาะค่ะ เพิ่นก็อุ้มลูกน้อยผู้ชายจ้ำม่ำมาเนาะค่ะ แต่ว่าน้าตานี่เพิ่นก็แปลกเนาะค่ะ ว่าท้องตอนใดคือได้ลูกน้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมกะตัวเลขของเพิ่นกะ1990อายุของญาติเพิ่นกะ32ปีเนาะค่ะ32อายุน้าตานี่กะ37ปีเนาะค่ะ16ตุลา2566ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ